พันกว่าพันพันกว่า
บ่
เออ
มันใจขนาดนั้นเลย
เฮ้ยโอ้
โอ้ยโอ้
ยเฮ้ยโอ้
โอ้ยโอ้
ย
โอ้ยังคักๆเถอะโอ้โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้โอ้
นี่โอ้ยพอนะ
เออยังบ่ทันได้บ่เบอร์หนึ่ง
ยังไม่ได้เลย
ยังบ่ทันได้เอ้า
ปกติเราล้มแล้วเราลุกขึ้นมาเราบอกเลยได้แต่ก่อน
เออสิบอกเลย
แกงเตี้ยปาก
เตะเตะก่อน
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ ต้องบังคับเอาบัดนี้
เอาเลย
เอาบังคับเอาบังคับเอาบังคับเอา
เอาบังคับเอาไหม เฮ้ย
โอ้
เออ
โอ้
เออเออเออ
ยัง
ว่าทีเนี่ย
ได้บ่ประเทศนี่โอ้
เออมันนั่น
เอานั่น
ครับออกมา
บังคับเอาโอ้ยโอ้ยบังคับเอา
โอ้ดังแตกแล้วพี่น้องเอ้ยดัง
เป็นยังไงเนาะดังแตกมาเนี่ย
เนื้อแม่
ฮะ
พูด
อันนี้ก็
พันกว่าพันกว่า
บ่
เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์พันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับงวดที่แล้วอาจารย์พันธ์ให้สามห้าห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ ถ้าดึงขึ้นดึงลงก็อาจจะมีคนถืออยู่เนาะหนึ่งหาเนาะพี่น้องอ่ะก็ถือว่าเข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเนาะอาจารย์พันธ์เท่าที่แอดมินเคยมาตามนะครับเที่ยวนี้ก็มาตามอีกนะครับมาตามอีกที่บ้านล้างนะครับอาจารย์พันธ์นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์พันธ์ทำพิธีให้อีกคือเก่านะครับจะได้ตัวไหนอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
โอ้นั่ง
สวัสดีครับอาจารย์พันธ์
สอดเงาหมกหมกเลยอาจารย์พัน
สอนเงา
มาเที่ยวนี้นั่งถึงกอง เฟียงเลยตัวนี้
เป็นไงปู ได้ฝันหาฝันเห็นปูวะ โอ้ปากสอนเงาเงว่าเนี่ยเนาะ
อืม
ฝันเห็นปูวะปูมาวะ
กูมาหาบอ
ปูมาหาวะ
ใจเย็นเย็น
โอ
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นเย็น้
ปูมาแล้วปูนี่ปูว่าใจเย็นเย็น
ใจเย็นเย็น
งวดว่าหันบอกหาหาอันที่
ห้าห้า
กุ้งสุดท้ายบอกหาหนึ่งมานะ
ทำอาหารเนาะ
สามห้าห้า
สามห้าห้ากับหนึ่งศูนย์
กับหนึ่งศูนย์
ตัวหนึ่ง
เออ
หลังเนาะ
แล้วว่ากุ้งสุดท้ายนี่ ไม่บทโทรหาพะนะ
จะมุตีเลยหน่อย
เออโทรหาแต่ผมก็ได้เดียวว่าได้คงสุดท้ายได้หาหนึ่ง
สมุดเป็นร้อย
สมุด
เออ พอตะมดตะมดถึงบ่เนี่ย
ทุกที่น้องสมุด
นะ
ถือหลายบ่ ถ้ามุดถือหลายบ่
จะแล้วโบลง
เออ
ตะมดเนี่ย
งวดนี้เป็นจังไดฝันเห็นปู่แหยากันทองมาหาบ่ มาอยู่
ด้วนด้วน
ฮะ
ด้วน
บักด้วนมาหา
เออ
ว่าน้องน้องไส้บ่มาหา เป็นหยังมันจังมาหา
ก็มาขึ้นหรอ
ฝันเมื่อคืน
มาตัดมาโต
ลุงผากสันมาหา
ขึ้น
น้องไส้จะคือบ่
นะ
น้องไส้มาหาบ่
ลมแห้งคือเก่า
มันมาเฮ็ดหยัง
ไปหา
ฮะ
ปลา
มันไปหา
เออ
หายตายแล้วเนี่ย
เออน้องไส้เพิ่น เออ ได้กินเหล้าแต่กับน้องชายตัว เราเสียแล้วไปเอาเหล้ามันก็ ครับ ลมแห้งครับ
แห้งเนาะ
ผมแห้งครับ
ผมแห้งครับ
แต่วันนี้เราจะบุญเนาะ
อ่า มันจะได้ได้นั่งถึงแต่แหยาคันทองเรื่อยอยู่บ่ ได้ซื้อกับเพิ่นอยู่บ่ ฮะ
ไม่เลยล่ะ
บ่ได้เข้าไปดนล่ะ
เอาเป็นตะปูเนี่ยบ่
ตะปูนี่บ่ได้เข้าดนล่ะเพิ่นว่า
ตาปูตาเนี่ยบ่
อืม
ก็ซื้อได้เห็นบ่ ซื้อมาไหนคือเก่า
ไปเรื่องของตะบุญแต่ตามเอาไม่รู้
อืม
ตะบุญ
เอ้า นั่งถึงซื้อฮอดตะปูเบิ่งเป็นจั่งใดเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นอยู่จั่งใด เพิ่นสิให้เลขตัวใด
โอ้ลมแห้งพี่น้อง
ลมก็แรงได้ยินบ่น้อนี่เนาะ
สมมติ
อา
สวดมนต์ถามเพิ่นเด้อ
ผู้ใหญ่ยังต้อง สาวคนหนึ่ง
อืม
คนเดียว
เอาตั้งใจ
ลูกสาวเป็นคน
ผมยาว
ฟังเด้อ
อินเดีย
เรือ
โอ้
อย่าไปทำกุ้ง
เราบอกบ่ค่อยชัดเด้อตั้งใจฟังเราเด้อพี่น้อง
เป็นหวัด
เออ
เป็นบัตรเนี่ย
รับนำมุกวันครับผมบอก
เราเป็นหวัด
เอา
งวดนี้ นั่งซื้อ กับปู่แหให้แหน่ นั่งคือยังนี่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มายาวๆเด้
แม่น
มาได้ดีมางามเด้อปู่ยายวันนี้ เห็นเราเด้อ
โอ้
อืม
โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้ โอ้ย
โอ้อิหยังคักๆแท้โอ้
เดี๋ยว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 โอ้
โอ้ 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 โอ้
นี่โอ้ยพอนะ
เออ
บอกว่าจะมาบอกว่า
จั่งใดล่ะ
ไหนล่ะแม่ม
จะมาแห้งหลาย
คือมาแรงแท้ ลุกขึ้นบ่ล่ะบัดเทื่อนี้
ปากขาบเฟียงนี่
จั่งใด
เป็นยังไง
ปากแตกเลยบัดเทื่อนี้
หืม
ฮะ
เป็นไงโอ้น้ำตากระแตก
ตายตาแดงอีกครึ่งดิ เป็นยังไง
เลยบ่
เป็นจั่งใด
หืม
ฮะ
ตีปากสิ
เลือดออกแล้วนั่น
เตะปาก
โอ้ยปู่ว่าจะมาแห้งหลายแล้วเฮ็ดเราอืม
เลือดออกแล้วนั่น เป็นจั่งใดถูกเพิ่นถีบบ่บ่รึจั่งใด
ตีตีสิหรอ
ถูกเตะ เพิ่นเตะเลย
ตกส่วนเลยพี่น้องเลย
วิ่งลงจากเฟืองเลย
อืม
ไผเตะ
เขาเรียกว่าผู้หญิง
โอ้ผู้แหตี
ผู้แห
โอ้ย
อืม
ตีแห้งแท้มาเท่าใด
ปากแตกเลยเด้น่ะ
มีแต่ตีกับตี
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ล่ะบ่
ตีบ่
มาไหนแล้วเนี่ย
ตีบ่
ลมแห้งพัด
มาเจงบอก
แข้งปัดขากล้อง
ลมแห้งพัดขากองสิลม
ลมแห้งปัดขากล้องเก็บลม
ฮะ
เอา
โอ้
นั่งเอาปูแหเพิ่น
เป็นจังได
อะ
มาเตะเตะซื้อเพิ่นบอกเลขบอกเบอร์เนี่ยบ่
จะเก่งอาปากวะ
ถึงหน้าแข้ง
เออถึงไหนแข้งอัดปาก
เอ้บ่
แตกแล้วเขียวหักเลยนะ
อืม
เอ้ย
อืม
อืม ตายเลยถึงปูแหอัดแล้ว ถึงหน้าแข้งอัดเลย
มันมันกับเราขักเลย
เออ โอ้เป็นจะได้นะหมู่มาหาแล้วน่ะ
นั่นน่ะ
ลูกศิษย์มาหาแล้ว
อืม
เออ
ตีมั้ย ตัวไหนตัวนี้ตัวไหนปูมันมาบอกตัวไหน
ได้บ่ล่ะบ่หัน
ได้ตัวไหน
นั่งน่ะมันมาบอกบ่
บังคับ
เอา
หืม
เออ
เอาสิขึ้นไปอีกบ่
เอา
ครับ
โอ้สิขึ้นไปนั่งหม่องเก่า
โอ้สิขึ้นไปอีก
เอา
บังคับ
เอากลับเอาเอา
บังคับโอ้
บังคับเอา
เออ
เฮ้แง่สอ
เอานั่งอยู่นั่นนั่งนั่นละนั่งนั่นละ
เอาเอาไปใส่ละบาด
นั่งอยู่หม้องเก่าละ
ของเขา
นั่งหาลาบ่ต้องขึ้นไปดอก
อืม
เออ
อืมผมบังคับเขาอยู่ที่ไหน
เออ
สิบังคับเอาอีก
บาดนี้สิบังคับเอา
โอ้ที่บังคับเขา
โอ้สิบังคับเอาบ่หันยังบ่ได้
ยังบ่ทันได้บ่เบอร์หนึ่ง
ยังไม่ได้เลย
ยังบ่ทันได้
อ๋อ
โอ้นั่น
เอา
ปกติเราล้มแล้วเราลุกขึ้นมาเราบอกเลยได้แต่ก่อน
เออสิบอกเลย
ยังตีปาก
อืม
เตะเตะก่อน
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ ต้องบังคับเอาบัดนี้
เอาเลย
เอาบังคับเอาบังคับเอาบังคับเอา
เอา บังคับเอาไหม
เอา
เอา
โอ้ย
อ้าม
ดังแตกนะ
ไม่ได้เลย
อย่าดังแตกเลย
ออก ดังแดงเลยเอาไหม
เอาเอาเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
บังคับเอาให้ได้
บังคับเอาให้ได้
บังคับเอาให้ได้บังคับเอาให้ได้
สิบังคับเอา
มาหันปูมาถีบก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้โอ้
เฮ้ย
เออ
โอ้
เออเออเออ
ยังมาทีเนี่ย
ได้บ่ประเทศนี่โอ้
เออมันนั่น
เอานั่น
บังคับเอาพนัน
บังคับเอา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย บังคับเอา
โอ้ดังแตกแล้วพี่น้องเอ้ยดังแตก
เป็นยังไงเนาะดังแตกมาเนี่ย
หนึ่งห้าแปด
ฮะ
บุญ
อะไรก็
ไอ้บ่
ฮะ
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
สิบ
ถึกทีบเดี๋ยวนี้ถึกทีบบ่
ถึงทีบ หนึ่งห้าแปดเออบาทนี่
เอาห้องแห้งๆนะห้องตัวใดก็
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
บุญ
บน
หนึ่งห้าสอง
หลัง ห้าสอง
หนึ่งห้าแปดแล้วก็ห้าสองบ่
ห้าสองบุญหนึ่งครั้ง
ทำนี่บ่
ก็พอดี
บอกแล้วว่าซื้อนี่
บอกเธอนี่สิให้ซื้อบ่นี่ให้แม่นบ่นี่
อ๋อ
ฮะ
ร้อยคูณร้อย
ให้ร้อยคูณร้อยเลย
ครับ
มันจะได้ของ
ร้อยคูณร้อย
เอาพันคูณพันหรือเปล่า
อ๋อก็มองเจอก่อน
ก็แล้วแต่ แล้วแต่หมู่เจ้า
ใส่ซื้อซ้ำใดนี่เอ้างวดนี่มันใจซ้ำใด
เอาเลย
ฮะ
ฮะ
หนึ่งแปดห้าวะ
อ่า
อืม
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
หนึ่ง ห้าแปดเนาะ
อ่า
เขียนแล้วนี่
ห้าสอง
เออ ให้ซื้อครับ
รังเลือด
ฮะ
ตัวละ
บุญ รังห้าสอง ตะปู มาร่วมกัน
อืม
มาด้วน กันกับมาคอย
ตัวเดียวกันเลยบ่
ตัวเดียวมาด้วน
ให้ซื้อตัวเท่าไหร่
พันมัน
บ่
เออ
มันใจขนาดนั้นเลย
มันตัว
อืม
หันตัว เอาถือให้พี่น้องเบิ่งบ่ดิ
เบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
เอาถือไว้
จับจังซี่เด้อนี่
เออ จับดีๆเด้อให้พี่น้องได้เบิ้ง
เอา
เออ
นั่นละนั่นละชัดบ่จะบ้า
ไปเบิ้ง
เออน่ะ
เชงบ่เออนั่นละ
ชัดชัดเออนั่นละแม่นบ่นี่ตัวนี้
ถึกบ่ตัวนี้บ่
โอ้ย
เออ
ปูแห
แห
อยากจะโต
ขาทอง
แล้วมันก็กระเพื่อนไปก่อนเลย
เออ
โอ้
ไปไปสิ่งเด้อ
โอ้ให้เพิ่นถือเด้อ
เรื่องของหมู
อืม
โอ้
ของหมู
อืม
ทำเบี้ย
อืม
ทำจบ
กับน้ำส้ม
อืม
อืม
ถ้าออกถ้าออกสองตัวสามตัวนี่บ่ถ้าออกสามตัวนี่บ่
ตะปู เออละ
เราให้ใกล้ตัว
อืม
อืม
เอาสามตัวตรงๆเลยได
จับตรงตรง
เออ
พันคูณพัน
มัน
อืม
เราว่าพันบ่ออก
พัน
<laughs>
พันคูณพันเลยเนาะ
เห็นบ่
หนาวหนาว
เราเนาะ
โอ้นั่นชื่องามเนาะ
เออรู้สึกงามเลยนะ
โอ้งามเราว่างามเนาะ
แม่แม่แม่ต้องละ
งามเลยเนาะ
งามงามงาม
หนึ่งห้าแปดห้าสอง
เออ
อาจารย์พันนะครับสื่อ ปู่แห
อืมแยก
ได้แล้วครับสิบเจ็ด
แยกขันทอง
ด้วนกัน
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ปูแหแยกขันทอง
ด้วน
อ่ะ
ด้วน
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ